ครับ สวัสดีครับ เนี่ยพบกับบักโลนครับ ช่องบักโลน จำได้บอกครับตัวนี้ครับอะโลคาเซียไอ เกี่ยวอะไรวะ แก้วนามาหรือจงอางนะครับ ผมมาเบิ่งศัตรูหลักๆ คลิปสั้นๆครับ นี่ใบยอด ใบกำลังเขียวอ่อนๆงามๆครับ อืมแหว่งซะแล้ว เมื่อวานยังบ่เห็นครับ เมื่อนี้เห็นแล้วนี่ครับ อืม เห็นบ่ครับ ผมมีเบิ่งไกลๆเลย บ่โฟกัสอีก โฟกัสแล้ว อืม บ่แม่นการใบเด้อครับนั่น การใบยังมีหนวดพร้อม เนี่ยเขา เพราะว่าผลของการเขาสิ ผมก็ว่าอยากฉีดยาแล้วครับ มันบ่ค่อยดีก็จะคล้องมันได้ เห็นเขาก็จับออกแต่ว่าตัวนี้มันสิมาเรื่อยๆครับหนอนผีเสื้อ พอมันกินสักพักมันสิกินจนหมดใบไปเลยครับ นี่นะ ศัตรูของพืชใบครับ สีสายอยู่ใดล่ะครับ ผมนี่ เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เบิ่งครับ เคลียร์ให้เบิ่งครับ สิเกาะแน่นนะครับลมพัดปานใดกับหดน้ำปานใดก็บอกเลย เกาะแน่นพร้อม <laughs> ใส่ออกครับ เห็นไหมครับแม่ใหม่ มันต้องเจอสิแหละครับ แล้วก็บี กินของเขาดีนัก คลิปสั้นๆครับกำจัดหนอน ด้วยมือเรา <laughs> สวัสดีครับ